สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำซาโมซ่านะคะ เริ่มจากการตั้งน้ำมันบนเตาให้ร้อนแล้วใส่หอมใหญ่นะคะ เราจะผัดหอมใหญ่ให้สีสุกใสนะคะ เสร็จแล้วใส่ผักชีกระเทียมพริกไทยที่โขลกละเอียดแล้วลงไปผัดรวมกันให้หอม เสร็จแล้วใส่ไก่สับลงไปผัดนะคะ ยีให้แตก เสร็จแล้วเราจะใส่ผงขมิ้น ผงยี่หร่า เพื่อเพิ่มกลิ่นนะคะ เพิ่มความหอม ยีให้ละเอียดนะคะ ยีให้แตก เพื่อเวลาห่อจะได้ห่อง่ายนะคะ เสร็จแล้วใส่ถั่วลันเตาต้มสุก ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ชอบนะคะ แล้วก็มันฝรั่งต้มสุก หั่นเล็กๆนะคะ เพื่อเวลาห่อจะได้ห่อได้สะดวก ตามด้วยเกลือ น้ำตาลทราย ผัดให้เข้ากันแล้วชิมรสนะคะ ถ้าขาดอะไรก็เติมลงไป เริ่มการห่อนะคะ โดยการใส่แป้งปอเปี๊ยะนะคะ แล้วก็จะพับแบบนี้นะคะ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยม จัดแต่งทรงให้ดีๆนะคะ แล้วก็กลิ้งไปตามนี้ค่ะ เราก็จะได้สามเหลี่ยม จบด้วยเราวันนี้เราใช้แป้งเปียกนะคะ ทาที่ริมนะคะ ริมขอบแป้ง แล้วก็พับทบเก็บชิ้นงานนะคะ พัน แล้วก็ปิดให้สนิทเพื่อไม่ให้ไส้มันทะลักออกมา ไม่ให้น้ำมันเข้าไปในตัวไส้นะคะ อ่า ห่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทอดกันค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ ใช้ไฟกลาง แล้วก็ใส่ซาโมซ่าของเราลงไปทอด ต้องใจเย็นๆนะ ถ้าไฟแรงมันจะไหม้นะคะ ทอดพอเหลืองนะคะ ตักขึ้น ให้สะเด็ดน้ำมัน ทำซอสมะขามนะคะ หรือน้ำจิ้ม วันนี้ใช้น้ำมะขามเปียกนะคะ เกลือ นิดหน่อยเพื่อตัดรสนะคะ แก้แสบท้อง น้ำตาลทรายนะคะ เคี่ยวพอให้ละลาย เติมด้วยพริกป่นนะคะ ชิมให้ได้สามรสนะคะ น้ำ น้ำ น้ำซอสนี่ต้องไม่ข้นแล้วก็ไม่เหนียวจนเกินไปนะคะ อันนี้เสร็จแล้วจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เอาไปพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ